สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc รับซื้อเหรียญนะครับ วันนี้ มีเหรียญส่งมาขายหนึ่งกล่องนะครับ อ่านี่นะครับส่งมาจากคุณชัยนครวินเทจนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องแกะกันเลยนะครับ รีบแกะรีบโอนนะครับ พอดีวันนี้ <coughs> บันทึกคลิป ส่งมาตรงกับวันที่สิบสามพอดีนะครับสิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ ตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลยนะครับ วันนี้ <laughs> ก็แอดมินผมก็ไปเล่นไปเล่นมารอบนึงแล้วนะครับอ่าอันนี้แล้วก็กลับมานะครับ กลับมาพักนะครับ พักแล้วก็เดี๋ยวแกะกล่องแล้วก็เช็คเหรียญแล้วก็โอนเงินนะครับ ให้กับให้กับคุณพี่ชัยนครวินเทจนะครับ มีเหรียญอะไรส่งมาบ้างนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่เป็นเหรียญที่ส่งมานะครับ รายการที่แนบมาด้วยนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับ ใช้ใช้เวลาไม่นานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรีบรีบแกะรีบโอนนะครับ พอดีติดกับ วันสงกรานต์พอดีเลยนะครับ แต่เหรียญมาถึงแล้วก็ ต้องหาเวลามาแกะแล้วก็โอนเงินนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ที่พี่เขาติดต่อมานะครับ จะเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ อ่าเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอันนี้ ขายได้นะครับ แต่ว่าราคาไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนนะครับ ราคาตอนนี้เล่นกันหลักสิบเท่านั้นนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่พี่เขาส่งมาขายนะครับ เหรียญหนึ่งบาทครุฑจะรับซื้อครั้งละเยอะๆนะครับ อันนี้ก็คละสภาพมานะครับ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวผมค่อยตรวจเช็คอีกทีแล้วกันนะครับ อันนี้มาแกะกล่องแล้วก็บันทึกคลิปไว้ไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้จะได้โอนเงินให้กับพี่เขานะครับ แล้วก็มีเหรียญ เหรียญหมุนเวียนนะครับ อ่าอันนี้น่าจะไปไปเร็วๆหน่อยนะครับ ใช้เวลาสั้นๆนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญพวกเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญห้าบาท <coughs> ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่ง นะอันนี้สภาพผ่านการใช้งานเหรียญละยี่สิบนะครับถ้าเกิดว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานจะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปีสามหนึ่งนะครับไม่ไม่ใช่ปีสามศูนย์นะครับ แล้วก็มีเหรียญ ย่อยๆนะครับเหรียญสิบปีสี่สอง สามสี่นะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าจะ พบเจอจากระบบหมุนเวียนจากการใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับปีสามสี่นะครับเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับสภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทสภาพไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวกองรวมไว้ก่อนนะครับ <coughs> แล้วก็จะมีเหรียญ อ่าเหรียญสิบบาทครุฑนะครับ สิบบาทสองสีนะครับครุฑจะรับซื้อเหรียญละ ห้าสิบถึงแปดสิบ นะครับถ้าเป็นออมสินตอนนี้เหรียญละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับราคาก็เป็นราคาที่ผมรับซื้อได้นะครับเพราะว่าผมขายออกออมสินนะก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละสามสิบนะครับ ส่วนครุฑ สภาพนี้ขายได้น่าจะประมาณร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับสภาพผ่านการใช้งาน อ่านี่นะครับก็มาแกะกล่องให้ดูนะครับ เพจผมช่องผมเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับเพื่อนๆอาจจะดูคลิปจากหลายๆที่หลายๆเพจนะครับก็อยากให้แยกแยะเพจให้ดีๆนะครับว่าดูคลิปจากที่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคลิปจากเพจผมช่องผมเนี่ยผมรับซื้อแน่นอนนะครับแต่ถ้าไปดูคลิปจากที่อื่นนะครับ ดูคลิปที่เขาหลอกให้ราคาสูงๆแล้วจะมาขายผมในราคาสูงๆอ่ะผมไม่ได้รับซื้อนะครับผมรับซื้อแบบไหนผมแจ้งราคาชัดเจนนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับราคาตอนนี้เหรียญละไม่เกินยี่สิบบาทนะครับ ถ้าเป็นไม่ผ่านการใช้งานก็จะซื้ออยู่ที่ห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือได้มาคละสภาพมานะครับก็ก็เหมาเหมามานะครับ ราคาไม่ตายตัวนะครับราคาอยู่ที่การตกลงกันนะครับเพราะว่า ผมซื้อมาเพื่อที่จะมาขายต่อมาส่งต่อให้นักสะสมนะครับถ้าผมซื้อมาแล้ว ขายต่อไม่ได้นะครับกองอยู่กับที่กองอยู่ที่เดิมผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อ่าโอเคนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการซื้อขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใครที่มาขอซื้อเหรียญในราคาสูงๆแล้วให้เราทำใบรับประกันอันนั้นน่ะมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ